กระทะร้อนเราก็ใส่ครับ ช่วง เชฟบ่าวเซาะกราว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีสวีดัตครับพบกันที่ช่องบ่าวเซาะกราวครับคลิปนี้บ่าวเซาะกราวแบบว่าอยากกินอะไรที่มันแปลก แปลกก็คือเมนูที่ มันเด็ดที่มันกัดผมนะอ่ามันเป็น snake นะครับโอเคครับวันนี้เราลงทุนที่จะถ่ายทำ ท่ามกลาง สายฝนที่รู้สึกว่ามันสดชื่นเสียเหลือเกินครับวันนี้ <laughs> โอเคครับหลังจากที่ผมสับ สับงูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่าผมก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงลำดับต่อไปก็คือมีอะไรเอ่ยพริกสดนะครับพริกสดประมาณนี้ครับ ใส่เข้าไปเลย อยากเผ็ดมากก็ใส่มากนะ ใส่เข้าไปโอเค ลำดับต่อไป กระเทียมครับ ก็ เอาสักกี่จีบดี มันจะได้หอมๆนะ โอเคครับกระเทียมประมาณนี้เลย นี่ครับ ใส่ลงไป ไอ้ ต่อไปเราก็จะ เอาเกลือนะครับ ลงไประหว่างที่เราจะตำนะเพราะว่าจะไม่ให้ พริกกับกระเทียมกระเด็น เกลืออยู่ไหนเกลืออันนี้เกลือนะครับ เกลือใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปครับในครก โอเคครับ หลังจากนั้นก็ เราก็มาตำให้มันแหลกละเอียดนะ ตำเลยครับ โอเคพอละเอียดเสร็จแล้วนะครับ แนะนำ ให้ใส่ใบมะกรูดไปสัก สองถึงสามใบนะฉีกไปเลยครับฉีกอย่างนี้เลย นี่ครับฉีกเลย ใส่ลงไปในครกครับ อืม โอเคตำต่อ จากนั้นครับ ก็จะเป็นพริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ดก็ใส่ไปประมาณ สองช้อนโต๊ะนะนี่ผมตวงนี้เลยครับหนึ่ง สอง โอเคครับ ตำเลยครับผสมกัน โอเคเสร็จแล้วก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ลำดับต่อไป เราก็มาตั้ง กระทะเลยนะครับ โอเคลำดับต่อไปกระทะร้อนเราก็ใส่ครับ เฮ้ เฮ้เฮ้ โอ้พระเจ้า มันมีไฟด้วยอ่ะโอ้โหไม่อยากจะโม้เลย เราจะต้องเจียว เจียวให้งูนะครับมีความสุกแล้วก็มีความกรอบนะ เย็ดเค เราจะต้อง คั่วไปให้มันแห้งนะ โอเคครับตอนนี้เนื้อสเน็คของเรา มันแห้งเรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่ได้เลยครับ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็จะ มาตั้งกระทะใหม่นะครับล้างกระทะให้สะอาด ต่อไปเราก็ใส่น้ำมัน โอเคครับพอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วนะครับลำดับต่อไปเราก็ จะใส่เครื่องแกงพริกแกงที่เราตำโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับเย็ดแค่นะครับ ดูนะครับว่า เราจะผัดในรอบนี้มันก็จะแบบไม่ธรรมดาคือมันมีไฟออกอ่ะท่านผู้ชม เย็ดแค่ เย็ดแค่โอ้ย โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ โอเค เราต้องผัดไปเรื่อยๆครับตอนนี้แบบไฟแบบมันแรงดีมาก เย้ยขนคิ้วกูหายแน่ โอเคครับโขลกไปเรื่อยๆครับ ลำดับต่อไปครับ งูที่เราคั่วเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยครับ อืมโอเค ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการปรุงเครื่องนะครับ ผมจะตวงด้วยใช้การใช้ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาไปเลยครับ สอง สองช้อนนะครับสองช้อนโต๊ะ โอเค แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น น้ำตาล น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เนี่ยครับเต็มเต็ม โอเค น้ำตาลเสร็จต่อไปครับผงชูรส ผงชูรสประมาณเอ่อ ครึ่ง ครึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนชาครับ โอเคนะครับ คั่วเลยครับเดี๋ยวไหม้ เราต้องเติมน้ำหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวไหม้ นั้นเราก็เตรียมเครื่องเทศที่เราเตรียมไว้นะครับผมรู้ว่าไฟจะแรงมาก ก็ออกมา ก็จะมี ใบกะเพราใส่ลงครับ พริกหยวกครับ มะเขือพวง พริกไทย ใส่เลยครับ พริกไทยเม็ดนะครับ โอเคครับคั่วเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมต่อไปก็จะเป็นการชิมนะ ผมจะชิมให้ดูครับว่ารสชาติผัดเผ็ดสเน็กมันเป็นอย่างไร อืมโคตรหอมเลย โอ้โหท่านผู้ชมครับ ผมก็ไม่อยากจะบอกเลยนะว่า บ่าวซอกเราทำกับข้าว อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็ฝากฝากด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องบ่าวซอกกราวได้ทางสองช่องช่องทางนะครับก็คือทาง YouTube แล้วก็ทางเฟซ เฟซบุ๊ก โอเค ดูดูต่อนะครับเริ่มแห้งแล้วท่านผู้ชมครับเริ่มแห้งแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันในช่วงของเชฟบ่าวเซาะกราว วันนี้เสนอเมนู snake นะครับก็เป็นผัดเผ็ดที่ว่าผัดเผ็ดงูนะครับ ก็มันรู้สึกว่ารสชาตินี่แม่งผมไม่ก็ไม่อยากจะโม้นะว่ารสชาตินี่แม่งโคตรแซ่บเวอร์เลยนะครับสำหรับใครที่ ชอบ หรือไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบ่าวเซาะกราวด้วยนะครับ ตอนนี้เราทำ เพจ Facebook ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวเซาะกราวก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวบ่าวเซาะกราวขออนุญาต ไปชิมก่อนนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้บ่าวเซาะกราวขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีสวีดัตสวัสดีครับ วู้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  โอเคมาตามมา จะเป็นอย่างไรดูดีนะดูสีสันนี่ท่านผู้ชมโอ้ย อืม โอ้ ดูดิ ดูดิดูดิ ดีครับบางเป็นอย่างไร